อสรั่วปืนใส่บ้านนะครับนี่กาผู้ใดมีปืนก็บ่แม่นว่าคิดสิยิงไปใส่ก็ยิงโลดเดี๋ยวบ่แม่นบ่พี่น้องว่านี่ก็อสสาดกระสุนพลุ่นกลางดึกใส่บ้านบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคน หนุ่มอสถือเพื่อนอสน้ำกันสาดกระสุนใส่บ้านกลางดึก บาดเจ็บสาหัสคาดหึงหวงอ้าวเพิ่นว่าล่ะความรักบ่ได้วัดกันที่กระสุนในพี่น้องครับบ่ได้วัดเขาวัดกันที่ใจที่หัวใจแล้วก็ที่ความดีเนาะบ่แม่นว่าอัน แย่งกันแย่งชิงกันใส่อาวุธฆ่ากันย้อนความรักนี่แบบนี้ได้มามันก็นะผู้ที่สิอยู่นำเขาสิอยู่นำอยู่บ่นะครับโหดร้ายปานนี้ <laughs> แปดพฤษภาคมสองห้าหกแปดครับผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันนะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนบริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลพรหมณีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่เองเพราะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่บริเวณห้องนอนชั้นสองของบ้านหนึ่งคนคือนายสิทธิพงษ์อายุสี่สิบสี่ปีแล้วก็ได้มี บาดแผลถูกยิงบริเวณแก้มซ้ายทะลุนะครับสองหูน้ำกันมีห้อยทะลุออกไปใส่ใกล้กับหูด้านซ้ายพร้อมเด้นะครับโอ้คิดภาพบ่ออกพี่น้องครับจังไหนจังค่อยไปยิงจังสั่นนะฮะแล้วก็มีห้อยกระสุนเฉียวบริเวณหัวหนึ่งร้อยนะครับ ใบหน้ามีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนหลายแดงจึงเคืองวันต่อไปหลายคนเห็นอาจจะเป็นคิดว่าเราเป็นคนหน้าเลือดว่าแม่นได้เลือดติดหน้าเราครับเพราะว่าเราถือยิ่งนะครับ <laughs> ว้ายเลือดหน้าเลือดเลือดอยู่บนใบหน้านะประมาณนั้นภายในบ้านจุดเกิดเหตุพ่อหญิงสาวหนึ่งคนเป็นแฟนของคนเจ็บนั่นล่ะ อยู่ในอาการตกใจครับหน้าซีดตาตายสั่นโดดๆเด็ดๆนะครับ บ่ได้ให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่เพราะว่ายังตกใจอยู่นะครับก็เลยเชิญตัวไปสอบปากคำต่อที่สภ.เมืองนครนายกนะครับ บริเวณจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนหนึ่งปลอก ตกอยู่บริเวณประตูรั้วบ้าน นะครับแล้วก็พบรูกระสุนนับสิบรูเลยวันต่อไปนะครับบนเพดานห้องชั้นสองห้องเดียวกันกับที่ผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเบื้องต้นคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะยิงจากบริเวณหน้าประตูรั้วบ้าน จุดพบปลอกกระสุนนะครับขึ้นไปบริเวณหน้าต่างหน้าห้องชั้นที่สองที่มีคน เจ็บอยู่ซึ่งกระสุนนั้นเป็นรอยของกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองครับนะฮะ เพื่อนบ้านได้ใกล้เคียงได้บอกฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนั้นได้ยินเสียงคนผิดกันก่อนทะเลาะกันซึ่งเท่าที่ได้ยินเสียงคนก่อเหตุว่าว่า จะกลับหรือไม่กลับนะครับจากนั้นก็เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดกับก่อนที่ คนก่อเหตุจะหลบหนีไปทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวพี่น้องครับเว้าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเป็นกับคนเจ็บนั้นเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะเพื่อนนะฮะตอนที่หักหอมกันเนาะเป็นหมู่กันซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่อสทั้งคู่บ่แม่นอสย่อมาจากอดเอาซะสูบ่แม่นเด้ครับ <laughs> อาสาสมัครทั้งคู่ครับ คนเจ็บกับผู้หญิงในบ้านเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน แต่ก็ได้หย่าร้างกันไปแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่นะครับเพราะทั้งคู่ต่างก็ทำหน้าที่พ่อและแม่นะครับเลี้ยงลูกวันต่อไปแม่นสิเลิกกันไปแล้วมีลูกร่วมกันก็ต้องรับผิดชอบวันต่อไปนะครับนะจะเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยานะฮะซึ่งปกติแล้วคนเจ็บจะอาศัยอยู่ที่บ้านตนเองนั่นละ แต่ตอนเกิดเหตุนั้นได้มาหาอดีตภรรยากับลูกที่บ้านจุดเกิดเหตุเพิ่นว่านะฮะ ส่วนคนก่อเหตุนั้นก็คือปุ้ยนะครับซึ่งก็เป็นแฟนใหม่ของฝ่ายหญิง นะซึ่งก็สาเหตุที่ชัดเจนต้องรอพนักงานสอบสวนสอบปากคำข้อมูลหรือว่าให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนเนื่องจากฝ่ายหญิงและกับคนเจ็บยังบ่พร้อมให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ยังตกใจอยู่นะในส่วนคนก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้วครับนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็สินำไป นำตัวมาสอบถามว่าเจ้าเป็นนี่อย่างเจ้าก็ไปยิงเขานะครับอ่านี่ละพี่น้องครับเคลียร์ใจกันให้ดีอย่าใส่อาวุธปืนแม่นบ่พี่น้องว่าบ่มีปืนคิดอย่างยิงไปก็ยิงบ่แม่นครับปืนเขาก็หักชีวิตเขาคือกันคือเฮาหักชีวิตเฮานั่นล่ะหักกันหอมกันหักกันชอบกันต้องคุยกันเด้นะฮะและที่สำคัญครับถ้าเฮาหักผู้ใดเขาต้องมั่นใจในตัวคนนั้นต้องไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในกันและกันบางเรื่องบางอย่างนะครับเฮาคิดจินตนาการไปเองอาจจะมีภาพลายๆเกิดเกิดขึ้นในหัวสุดท้ายเกิดให้โมโหศูนย์ซีโร่จากจินตนาการที่เฮาคิดไปเองก็มีใส่สติดีๆครับความหักเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาบนโลกนี่มีโอ้หลายพันล้านคนพี่น้องครับบางเทื่อถ้าเฮานะฮะโฟกัสแค่จุดเดียวที่เป็นจุดที่สิก่อปัญหานี่บางเทื่อมันก็เป็นการคิดที่หน่อยไปนิดนึงผมว่าเนาะเฮ็ดให้ชีวิตลำบากในการเดินไปข้างหน้า